Hey, let's go already.
This is your champion.
วิง เค เอ ผมมัน ไม่รู้ร้านไหนมีนะตอนนี้ มันกว่าจะผลิตรอบสองไง
This is how it goes. You
เฮ้ยถึงตอนนั้นน่ะแม่งเกลื่อนตลาด
กว่าจะถึงตอนนั้นน่ะผมอาจจะเลือกต่อแล้วก็ได้
อืมเห็นไหม save งบไปได้อีก
ไม่ก็ถึงอยากได้เดี๋ยวนี้ไง น่ะนะซื้อหน่อยเดี๋ยวเอาเงินไปถ่าย
Prepare for battle.
เฮ้ย
เฮ้ยผมก็ไม่ได้ขอยืมสักหน่อย
ผมซื้อแล้วผมต่อเลยล่ะ
งั้นซื้อมาสองกล่อง
ซื้อกล่องเดียว
ไหนบอกไม่ชอบวิงไงวะ
ไม่ชอบไง ผมซื้อเพื่อจะได้กวนประสาทคุณ
แล้วจะไปต่อมันทำไม โอ้โห
โอ้ยเหี้ย ไม่มีปืน นายอยู่ไหนครับวิชาร์ค
Just you and me.
กำลังจะเข้าไป
ฉันไม่กล้าเข้าไปคนเดียว
Just how I like it.
ฉันมีกระสุนแค่หกสิบ
Down one.
ไอ้เหี้ย นี่จะล้มแล้ว
Boom, another one down.
กระตุก กระตุกกระตุกอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ชุบ
Mira, that was the last of that squad.
สุดยอดเลยเพื่อน
Call me Oscar Mike because I got you, lady.
มันกระตุกอะเมื่อกี้ผมเห็นพวกมันวิ่งค้างอะ
เหรอ
เออผมเลยยิงมันไม่ล้มแล้วที
Should head to the beacon.
มันมาจากทางว่าแล้วไอ้แม่เยส
Boom, and
ตัวอยู่ไหน
they're not getting back up from that.
มันจะยิงคมเกินไปนะวันเนี้ย
ฮะ มาแล้ว
มันจะยิงคมเกินไปแล้ว
สวย
วันนี้มันจะยิงคมเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ยยังมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กูขอสู้ตาย
มากี่ตัววะน่ะ
โอ้ยได้อีกตัว
มาทั้งตีป่ะ
Down that one.
อยู่นี่อีกตัว
<laughs> เมกุสาเมื่อกี้ยิงได้อีกตัวนึงอะ
ไม่ไหวหรอก ไม่มีเวลาชักเลย
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
ขอเสียงซานต้าเร็ว
Who is the boy? Who is the girl?
เร็วๆโอ้ยจะอัดคลิปเร็ว
ใครเป็นเด็กดีของซานต้าใครเป็นเด็กดีของซานต้าใครเป็นเด็กดีของซานต้า
ๆมันไม่ work เลยอ่ะโอ้แต่ที่แบบส่งซิกว่าซานต้าแล้วก็น่าจะรู้เป็นหน้าเลย
แฮม